ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Toca Life World วันนี้เราจะมาแต่งบ้าน ด้วย เซตแต่งบ้านที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ บอกเลยว่ามีของตกแต่งเยอะมากๆ แล้วแต่ละชิ้นก็น่ารักมากๆด้วย จะออกมาเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่เข้ามาใหม่นะคะ บอกเลยว่าน่ารักนะคะ นี่ก็คือห้องนอนนะคะ ก็จะมีเตียงด้วยเนาะ ต่อไปก็จะเป็นห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าไปเล่นข้างนอกก็ได้นะคะ นี่ มีชิงช้าด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะโซฟา เอ้า อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสปริงเหรอ เราลืมชื่อแล้ว แบบโดดได้ด้วยโคตรน่ารักเลยนะคะทุกคน และมีน้องหมีด้วยนี่ อ่ะ อันนี้วางไว้ก่อน โอเค ข้างในก็จะมีน้ำส้มด้วยนะคะ เราเอาอาหารมาไว้ให้เด็กๆกินด้วย นี่กินให้ดู อืม อร่อย ต่อไปก็จะเป็นห้องแบบนอนนะคะ นี่เป็นห้องนอนเด็กเล็กนะคะ ซึ่งมันน่ารักมากๆ มีขวดนมเรียงรายเต็มตรงนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูดนมเด็กนะคะ นี่ แล้วก็มีสั่นกระดิ่งเล็กๆให้เด็กน้อยด้วย น่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องเล่นนะคะ เป็นห้องเด็กเล่นนั่นเองนะคะ โอ้ มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สไลเดอร์สามารถเล่นได้ด้วยนะคะ โอ้ สนุกใหญ่เลยทีนี้ เฟอร์นิเจอร์มาใหม่นี่สมจริงมากเลยนะคะ ก็บันไดก็สามารถไต่ได้แบบนี้เลยทีละขั้น และก็มีของเล่นบอกเลยนะคะว่าชิ้นนี้ก็สั่นได้มีเสียงด้วยนะคะ นี่เฮ้ยสนุกใหญ่เลย โอเค และต่อไปนะคะก็มีนี่ค่ะ ไม่อยากเชื่อว่าจะมีของเล่นเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนค่ะ เพราะมันคืออะไรนะหรอ ก็คือเซตทำสลามนั่นเองนะคะ อ๋อ เนื่องด้วยความมโนของเรานะคะ แต่ก่อนว่าโอ้ยแต่งสลาม ต่อไปนะคะเขาก็มีเซตทำสลามแบบนี้ได้สลามมาแล้ว โอ้โห เป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราเชื่อว่าทุกคนชอบเซตนี้มากๆเลย นี่ทำสลามได้แล้วนะคะ ไม่ได้มโนแล้วนะคะ เซตทำสลามในที่สุดก็มานะคะ ของจริงนะคะ โอ้ มีสีชมพูด้วย อันนี้จะเป็นสีอะไรนะ อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ นี่สามสีเลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าเซตทำสลามนี่น่าเล่นมากๆเลยนะคะ ว้าว สุดยอดไปเลย อุ้ย ชอบชอบชอบ โอเคค่ะ ชิ้นถัดมาก็คือเป็นหมากเกมใช่ไหมเนี่ย โอ้ น่ารักมากๆ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ หมากเกม น่ารักจริงๆนะคะ ปิดได้ด้วย โอเค เก็บไว้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับการรีวิวนะคะ ของที่เข้ามาใหม่ น่ารักมากๆเลย โอ้โห ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดด้วยล่ะ บาย